พบกับพระเอกธเนศอุมากรเนี่ยครับ กราบถือว่ารับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง และติดตามด้วยดาวร้ายน้องแชมป์ครับอย่าลืมครับยี่สิบสามตุลานี้นะครับโรงไฟฟ้าครับวัดไพฑูรย์บ้านน้องแชมป์นะครับ มีการแข่งเรือห้าฝีพายครับศิลปินส่วนหนึ่งของศรรามน้ำเพชรก็ไปร่วมแข่งด้วย ติดตามไปด้วยนี่ครับน้องโนเกีย เดี๋ยวคอยติดตามรายการท้าพิสูจน์นะครับแล้วก็ช่องเวิร์คพอยต์นะครับซุปเปอร์จิ๋ว และติดตามไปด้วยน้องอั๋นน้องแคป เดี๋ยวเดือนธันวานี่น้องโนเกียจะไปประเทศสวีเดนแล้วครับพี่น้อง ครับ พร้อมด้วยน้องบอลน้องฟุกดาวตลกน้องไม้ลูกปาโมก
เฮ้ยเร็วๆเฮ้ยปีตาเหลืองแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวครับ
โอ้โหมึงจะหลอกกันไปถึงไหนเนี่ย
แล้วก็น้องโอปอ หลังจากเจ็บป่วยตอนนี้ก็ยังไม่หายดีครับก็ต้องกลับมาแสดงลิเกครับพี่น้อง
นี่ลิเกสอนรามหรือเด็กกำพร้าวัดสแก้วเนี่ย
แฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วง
โอ้โหเด็กทำไมเยอะ
บนบัลลังก์ปัญจทร องค์จอมนครปกครองเขต สืบสันติวงศ์ พงนิเวศพระผู้มีเกรดแข็งแกร่ง ขอตัดตอนย้อนเล่า มาถึงพะเยา แคว้นใหญ่ ดูรุ่งเรืองสิวิไล เจริญไปทั่วแหล่ง พระจอมกษัตริย์ชาติสิงห์พระยศยิ่ง เลอฟ้า ฝีมือก็แข็ง แข็งกล้าไม่มีใครมา คำแหงทั่วทุกทิศ คิดขั้นคามเพียงเอ่ยน้ำคุณแพง
ผมมีศักดิ์ศรี นับเป็นที่ปรึกษา ทหารชั้นอาวุโส ผมมีศักดิ์ศรีนับเป็นที่ปรึกษา ทหารชั้นอาวุโส ไม่เคยถลำนะไม่ทำพะโล ไม่คิดโยกโยงโตแย้ง
ทั้งศึกเสือเหนือใต้ เราปราบมาได้ ทั้งนั้น ถ้าใครเก่งกล้า กากัน เราเองจะฟันหัว แม่ง
เราเป็นทหารใจกล้าอยู่กับราชา ธงชัยอยู่ในทำเนียบระเบียบวินัยไม่เคยคิดร้ายคำแหง มีความซื่อสัตย์ศักดิ์ศรี และมีความดีด้วยศักดา จะขอรับใช้พระราชาไม่ให้ใครมาคิดแข่ง ถ้าใครมาที่ จุดเดือด รับรองว่าเลือดต้องแดง
ทหารคนซื่อ ฝีมือก็เดือด พูดถึงในเรื่อง เชิงรบเคยฟังชื่อเสียงยอมเสียงเป็นศพ ผมเป็นนักรบ แข็งแกร่ง ถ้าใครมาจี้
รางวัลรับรางวัลด้วย
จุดเดือด รับรองว่าเลือดต้องแดง
อาจจะเล็กโชว์เลย
ช่วยเชียร์หนู โนเกียอเนกา
นี่มึงร้องแล้วใช่ไหมโนเกีย
เรียกหูพนมมือ โลกา สวัสดีครับทุกท่าน คนที่หัวเราะเหมือนพ่อพัฒนา ขอให้คนไทยโนบี ใครมาดูลิเก คืนนี้ขอให้เป็นเศรษฐี เงินล้าน ให้สุขสบายพ้น ไปนิอา ฐานะ ยืนนาน
เขาเดินกันให้ไฟเลยกูว่ากูใส่กางเกงสีสว่าง แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวก็มาแหม
ติดฝนซะมั้ง
ใช่ติดฝน
ไม่ต้องห่วงหรอกเขาให้เขาดูรูปร่าง
มึงหล่อตายไรอัน
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ใต้ฝ่าละอองธุลีทุลนทุลายทุเรศทุลังทุลักทุเลพระบาท
เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว
ขอเดชะพวกก้าหม่อมฉันขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วพะยะค่ะ
ขุนแพงลูกพ่อ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
หลังจากที่พ่อนั้นมอบรัตนบัลลังก์วังหลวงให้เจ้านั้นดูแลเป็นยังไงบ้างลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อตั้งแต่ที่เก้าของฉันได้ขึ้นครองราชย์ เก้าของฉันมีความสุขมากพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ดีมากลูก
เฮ้ยทหารของกูทุกคน ตั้งแต่กูขึ้นครองราชย์แทนเสด็จพ่อ มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นในแคว้นพะเยาบ้างหรือไม่วะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน นับตั้งแต่พระองค์ท่านขึ้นเถลิงราช แทนเสด็จพ่อของพระองค์ท่าน เรื่องร้ายๆไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
ใช่พระองค์ท่าน
มีอยู่เรื่องเดียวพระยาค่ะพระองค์ท่าน
อะไรวะ
ทำไมไม่สร้างเขื่อนไม่ให้น้ำท่วมอ่างทองอยุธยาสักทีพระยาค่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องลิเกเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
แล้วบอกเป็นเจ้า
แม้แต่โจรป่าหน้าเปิด เพียงได้ยินชื่อพระองค์ขุนแผนก็ต่างพากันหวาดกลัวแล้วพระพุทธเจ้า
จริงเหรอวะ
ใช่พระเจ้าค่ะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะบุญญาบารมีของพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
ขอบใจทหารหากูทุกคนด้วย
ขอได้ครับ ฝ่าพระบาท กระหม่อมฉันเป็นราชทูต ได้นำคำมาจากพระองค์ท่านขุนสงคราม ให้มาทูลพระองค์ว่า ถ้าหากว่าพระองค์ท่านยกทัพไปตีเมืองงาย จนมีชัยชนะ พระองค์ท่านขุนสงคราม จะมอบองค์หญิงอุรสา ให้เป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
คำที่ท่านพูดมา สิ่งไหนกันเรา เป็นเครื่องยืนยัน จากท่านลุงขุนสงคราม
ขอเดชะฝ่าบาท หม่อมฉันวันมาวันนี้ ไม่ได้มามือเปล่า มาพร้อมพระฉายาลักษณ์ขององค์หญิงอุรสา ฝ่าบาทจะชมก่อนไหมพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เอามาให้เราชมก่อน
เป็นเช่นไรบ้างพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ ตะลึงทุกรูปไอ้ตัวเนี้ย
แพง
ขอได้ช้าเสด็จพ่อ
มีอะไรลูก
ท่านลุงขุนสงคราม ให้เราขุนแผนไปร่วมรบกับท่านลุง และท่านลุงจะมอบอุรสาธิดาของท่านลุงให้เพียง
จะช้าอยู่อย่างไรลูก ในเมื่อท่านลุงขุนสงคราม นั้นได้ขอกองกำลังจากลูกไป พ่อก็จะขออวยพรให้เจ้านั้นมีชัยชนะ ส่วนพ่อจะรอฟังข่าวดีนะที่เมืองพะเยาแห่งนี้ขอให้เจ้าโชคดี
พระพุทธเจ้าพระยาเสด็จพ่อ
ท่านไปกับเรา
พระเจ้าค่ะ
คุณพัน เจ้าจงดูแลเสด็จพ่อและเมืองของเราไว้ก่อน และเราจะกลับมา
ขอเดชะเรื่องนี้พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะขอให้ศึกครั้งนี้พระองค์มีชัยด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ทหารทุกคน รวบรวมไพร่พลทหารวันนี้กูขุนแผนจะเดินทางเข้าสู่เมืองเชียงรายณบัดนี้
รับด้วยเกล้าพระเสด็จ
รับได้เก้าพระยาค่ะพระองค์ท่าน
คิดเสร็จดังตั้งใจ เอ้ยไม่อยู่ช้า เอ
ทหารทุกคนเตรียมตัว
ยจะเดินทางมุ่งหน้า เออเออเออในวันนี้เออ ไม่รีรอ ทหารทุกคนเดินทางได้
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
เชิญพระองค์เสด็จพระยาค่ะ
ทางแล้วขุนแผนบอกเดินทาง
เชิญพระองค์เสด็จพระยาค่ะแหมเดี๋ยวลวก